ออกมาต้นไม้ลึกลับทั้งเก้า ต้นไม้ลึกลับทั้งเก้ารูปแบบดาบจูเซียน จ้า โหพระเจ้าทรงเสด็จลงมาจากกันเหรอ พระเจ้า
เจ้ากำลังทำให้ข้าโกรธ
ฮะโอ้เหรอ ผนึกสวรรค์
เจ้าเอาชนะข้าด้วยสิ่งนี้ไม่ได้หรอก
ใช่เธอพูดถูกแล้ว แต่ว่า จงถูกผนึกซะ จ้า
เจ้า จงจำสิ่งที่เจ้าทำไว้กับข้า ข้าจะไม่มีวันให้อภัยเจ้า
ถึงแม้จะฆ่าไม่ตายก็เถอะนะแต่นี่ก็เป็นวิธีเดียวที่จะหยุดยั้งเทพีแห่งปีศาจได้ จากนี้ฉันคงต้องขอใช้พลังรากฐานระดับสวรรค์ของเธอแล้วล่ะนะ อ๋อ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผลจากการได้รับพลังใหม่อย่างนั้นเหรออ๋อ จูจี ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะกลับไปนะ
ดูสภาพนายสิแค่ยืนยังไม่ไหวเลย จะกลับมาหาพวกเราได้ยังไงกัน
ฉันจะกลับไป วันต่อมา เออพี่สะใภ้พี่ชูเป็นไงบ้างครับ
เริ่มจะดีขึ้นมาแล้วล่ะ แต่ว่าคงอีกนานกว่าที่เขาจะรู้สึกตัวนะ
แล้วแบบนี้พี่ชูจะกลับมาทันงานประลองไหมเนี่ย
ฉันหวังว่านายจะตื่นขึ้นมาเร็วๆนะ ตอนนี้ปล่อยให้เขาพักผ่อนไปก่อน
เฮ้ยพี่สะใภ้ทำอะไรไม่เกรงใจเราเลยนะ เออ <laughs> พี่ชูคงต้องพักผ่อนอีกนานเลยนะครับ
เอาล่ะไปกันได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่สะใภ้จะปล่อยพี่ชูไว้คนเดียวอย่างนี้เหรอครับ เจ็ดวันต่อมา ในที่สุดเราก็สามารถประสานรากฐานระดับสวรรค์ของเทพีแห่งปีศาจเข้ากับของเราได้ เอาละ นานหมิงลี่จวนออกมา ได้เวลาเล่นแร่แปรธาตุแล้ว นี่ก็คือโอสถวิเศษ <laughs> โอสถวิเศษ และรากฐานระดับสวรรค์แค่นี้ก็เพียงพอที่จะไปต่อได้แล้ว อ่ากายศักดิ์สิทธิ์ จ้า อ๋อได้รับแล้ว <laughs> เอาละแค่นี้ก็เรียบร้อย ต่อให้ร่างคนของมหาเทพไปยุนมาในตอนนี้แล้วก็ ฉันก็สามารถจัดการเขาได้สบาย